สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชม วิดีโอคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมา ดูการปลูกทุเรียนนะครับในพื้นที่ดินทรายนะครับจำนวน1ไร่1งานนะครับว่าทำอย่างไรนะครับถึง ได้แตกยอดสวยงามอย่างนี้นะครับ ในส่วนของนะครับการนะครับปรุงดินนะครับเป็นหลักสำคัญนะครับ คือ ในดินทรายจริงๆนะครับเขาจะ ปลูกยากนะครับทุกอย่างนะครับก็ ผมก็เลยคิดค้นนะครับหาวิธีการนะครับโดยการนะครับ ใช้วัสดุเศษไม้นะครับ เศษหญ้านะครับแล้วก็ เศษ ของหอยนะครับหอยเชอรี่นะครับ มาเผานะครับในบริเวณตรงที่ หลุมผมจะปลูกทุเรียนนะครับไว้นะครับ ประมาณ1เดือนนะครับแล้วก็ คลุกกันนะครับกับดินนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ ให้ทุเรียนนะครับ ปลูกแล้วนะครับไม่เป็นโรคด้วยนะครับก็ตามที่พวกท่านทุกท่านเห็นนะครับ ว่าเขากำลังแตกยอดอย่างสวยงามเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็จะปลูกนะครับทั้ง ต้นคู่นะครับแล้วก็ ต้นเดี่ยวนะครับ ก็เป็นพื้นที่นะครับ1ไร่กับ1งานนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ชมนะครับว่าเป็นอย่างไรมั่งนะครับ ในส่วนนะครับ ระบบน้ำนะครับ ที่นี่นะครับผมก็จะใช้เป็น สาย น้ำ PE นะครับแล้วก็เป็น สปริงเกอร์ PE นะครับ ผมจะใช้นะครับเป็น สปริงเกอร์ตัวใหญ่แล้วก็เป็นสปริงเกอร์ นิมิด้วยนะครับเพื่อว่านะครับ การกระจายน้ำหรือว่าการให้น้ำนะครับ มันจะได้ น้ำได้เร็วกว่านะครับเพราะว่า ไม่เสียเวลาการที่ให้น้ำนะครับเปลืองสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มหัวนี้เข้าไปอีกด้วยนะครับเพื่อว่า จะได้ ประหยัดเวลาเข้าไปนะครับ ก็เป็นทุเรียนมือใหม่นะครับในพื้นที่ดินทรายนะครับ ในส่วนของต้นนี้นะครับ ก็ถือว่า น่าจะติดนะครับได้ดีนะครับเพราะว่าผมปลูกได้ ประมาณ2เดือนนะครับ ผมก็ได้ใส่ปุ๋ย ไป1รอบนะครับเมื่อ10วันนะครับ ก็ เพิ่งจะแตกยอดนะครับก็จะใช้ ยูเรีย1กิโล แล้วก็15 15 1กิโลผสมกันนะครับแล้วก็ มา หยอดเขานะครับในปริมาณ ปลายช้อนนะครับ นิดนึงนะครับ ในบริเวณใกล้โคนต้นนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเขาด้วยนะครับ ก็ในอีกส่วนหนึ่งผมก็จะใช้ปุ๋ย ฮิวมิกนะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับ เพื่อช่วยกระตุ้นเขาด้วยนะครับให้เขาแตกยอดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ผสมกับ ไตรโคโดมานะครับ ฉีดเพื่อป้องกันเชื้อราเข้าไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าการทำทุเรียนนะครับ ในสวนนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ จริงๆต้องมีความรู้องค์ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับความขยันดูแลนะครับ และอดทนนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ สิ่งที่เรา ประสบความสำเร็จจริง ๆ ก็คือความ ขยันและอดทนนะครับ แล้วก็ ความรู้นะครับ ถ้าขาดความรู้ในการ ทำสวนนะครับ ก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ผมทำแล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าเห็นการแตกยอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ชมดูว่า รากเขาเดินยังไงนะครับ ในช่วงตอนนี้ก็คือรากเขานะครับ ก็จะออกรากใหญ่นะครับนะเห็นไหมครับ ดูสิครับ ว่าน่าจะ รากเดินแล้วนะครับ ในส่วนของต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นทุกต้นนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ ผักตบชวานะครับ มาคลุม ในพื้นที่ของเขานะครับ เพื่อปรับสภาพพื้นดินเขาด้วยไปด้วยนะครับ ก็นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่างไรก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้ถ่ายทำคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ